เขาเผาแต่เราเอามาทำปุ๋ย ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้มาย่ำย่ำฟางนะครับย่ำฟางหรือมา ย่ำต่อฟางนะครับหรือมาล้มต่อฟางท่านผู้ชม ก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมก็ได้ ได้ มาฉีด ตัวอีเน่าย่อยสลายฟางนะครับหรือมาหมักอีดีดอีเด้งนะครับที่ ได้ให้ดูไปเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร แล้ววันนี้ ผมได้มาย่ำนะครับได้มาย่ำท่านผู้ชม มาย่ำหมักฟางนะครับหรือมาล้ม ต่อฟางหรือต่อปีนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ก็เหมือนที่เกษตรตามใจพูดข้างต้นนะครับ หลายคนเผาแต่เราเอามาทำปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ทำอย่างให้คุ้มค่านะครับคุ้มค่า เราใส่ปุ๋ยไปบางส่วนมันอยู่ที่ต้นข้าวนะครับมันอยู่ที่ต้นข้าวแล้วมันอยู่ที่ฟางที่เราเกี่ยวไปนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร แต่ทีนี้ ผมเอากลับมาทำเป็นปุ๋ยนะครับจะไม่ให้สูญเสียไป โดยที่เราไปเผานะครับมันมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักอย่างเลย แม้แต่ที่เราไปเผาเนี่ยนะครับมีแต่ทำให้ดินเสียนะครับจุลินทรีย์เขาก็เน่าเขาก็ เขาก็ตายนะครับโดนร้อนโดนความร้อนตายนะครับแต่ทีนี้เราเอามาทำปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม แต่ถึงแม้ว่ามันจะยากมันจะลำบาก แต่เราก็หวัง เอาความสบาย นะครับ เอาความสบายแล้วคือการเรามาปรับปรุงบำรุงดินนะครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกรที่เกษตรตามใจเอามาทำวันนี้นะครับ เพื่อเราฟื้นฟูดินนะครับ ที่ปุ๋ย ให้ได้กลับคืนมาจากที่ฟางข้าวที่เราเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม นี่บางทีบางท่านบางคนก็ใส่ปุ๋ยไปตอน ข้าว ออกรวงนะครับ เนี่ยข้าวออกรวงเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว มันจะสูญเสียอยู่กับฟางอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเราไปเผาเนี่ย มันจะไม่ได้ประโยชน์เลยก็เหมือนกับเราที่เผาตังที่เราซื้อปุ๋ยไปเลยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับว่าการย่ำฟาง นะครับแต่เราไม่เผานะครับหลายคนเผา บอกว่ามันยากไขยากปั่นยากฤดูต่อไปนะครับอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม ถ้าเรามัวคิดแต่ว่าอะไรก็กลัวยากเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเราจะไปใช้อยู่แต่ต้นทุนนะครับ ต้นทุนคืออะไรคือปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม ปุ๋ยเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นกับ ต่อ กับพี่น้องเกษตรกรที่ การทำการเกษตรเรื่องการปลูกพืชนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับเอามาให้ดูกัน ก็ลองคิดดูนะครับท่านผู้ชมเราลองคิดย้อนหลังไปดู ระหว่างสมัยปู่ย่าตายายของเราที่เขาทำนามา หลังจากสี่ห้าสิบปีหลังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูไหมครับสูตรปุ๋ยก็ไม่มีเยอะแล้วปุ๋ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกที่สูตรปุ๋ยต้องมาใส่นะครับท่านผู้ชม ใช่หรือไม่นะครับช่วงนั้นก็คือดินอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่ทีนี้มาถึงช่วงเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร มาถึงช่วงเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเราใช้อยู่แต่สารเคมีนะครับ ยาฆ่าแมลงเอ่ยนะครับแม้แต่ปุ๋ยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมปุ๋ยเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อเราแต่มันก็มีโทษเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรว่า ถ้านาแปลงไหนใส่แต่ยูเรียนะครับ หน้าดินจะแข็งนะครับไม่เชื่อไม่เชื่อลองดูนะครับ แต่อันนี้ถ้าใครเป็นนาบึงนะครับเป็นนาบึงเนี่ย ถ้าใครอยากให้หน้าดินแข็งก็ใส่แต่ยูเรียนะครับแต่ใส่ให้ถูกนะครับใส่ไม่ถูกเดี๋ยวเจ๊งนะครับ เจ๊งเพราะอะไรเดี๋ยวล้ม นะครับแช่น้ำหมดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ นี่นะครับเมื่อวานนี้ที่เกษตรตามใจได้ให้ดูไปนะครับว่าตอนที่มาฉีดอีเน่าย่อย ฟางนะครับแล้วมาหมักเอดิดีเด้งนะครับนี่ก็มาให้ดูกันนะครับเมื่อวานนะครับ ต้นกล้วยนะครับแล้วก็ต้นไม้นะครับ อันนี้ถ้าเรามีน้ำนะครับ เราสมควรทำนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร เราสมควรทำนะครับ ทำเท่าที่เราทำได้นะครับถ้าเรา ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกร เกษตรตามใจเคยทำมาละสามสี่ฤดูกาลละนะครับถ้าทำตลอดเนี้ย ไส้เดือนเขาจะเริ่มมีเลยอันนั้นแสดงว่าดินของเราไม่แน่นนะครับถึงมีไส้เดือนนะครับท่านผู้ชมถึงมีไส้เดือนเข้ามานะครับอันนั้นปรากฏเห็นได้ชัดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนั้นคือเราฟื้นฟู ดินกลับมาให้ดินค่อนข้างจะมีธาตุอาหารค่อนข้างจะสมบูรณ์ละนะครับ เนื่องจากดินเขา ไม่แข็งกระด้างเขาเริ่มนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นไส้เดือนเขาถึงออกมา ได้นะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมติดตามนะครับว่า คลิปที่ก่อนหน้านี้ที่ผมได้มาฉีดอีเน่าที่ไปย่อยฟางหรือไปหมักอีดิดอีเด้งนะครับหมักข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ก็อย่าลืมนะครับแล้วผมจะมาให้ดูนะครับ ก็อาจจะซ้ำไปเหมือนคลิปที่แล้วหน่อยนะครับประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะครับ แล้วผมจะมาให้ดูความแตกต่างว่าการหมักไอดิดอีเด้งเนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนั้นจะให้เห็นภาพชัดเจนเลย แต่ว่าที่ที่จะให้เห็นภาพเนี่ยมันจะไปเห็นตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเพราะอันนี้เกษตรตามใจไม่ได้ทำนานะครับผมไม่ได้ทำนานะครับ ที่ผมมาย่ำเนี่ยนะครับ ที่ผมมาย่ำเนี่ยเพราะฉะนั้น ประมาณปลายเดือนพฤศจิกา ในเมื่อต้นข้าวขึ้นนะครับแล้วเราจะไปเห็นความแตกต่างตรงนั้นนะครับว่าที่ เกษตรตามใจได้พูดไปเรื่องการฉีดย่อยสม ย่อยสลายอีดิดอีเด้งย่อยสลายฟางนะครับท่านผู้ชมแล้วกับการมาย่ำอย่างนี้นะครับแล้วมันจะไปเห็นผลช่วง ประมาณ ปลาย ปลายเดือนพฤศจิกาหรือปีใหม่เนี้ยนะครับไม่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 เกินนี้นะครับให้ให้ติดตามนะครับ แล้วผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ว่าการหมักฟางแล้วหมักอีดิดอีเด้งเนี้ยนะครับ แล้วเราจะเห็นความแตกต่างในตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกษตรตามใจให้ดูตรงนี้ก็ดูแค่ภาพอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ชัดเจนเหมือนที่เราเห็นภาพเป็นจริงนะครับสำหรับคลิปนี้ คือการ มาย่ำหมักฟางนะครับย่ำหมักฟางเพื่อ เอาปุ๋ยกลับคืนมา บำรุงดินในอนาคตต่อไปนะครับ